สวัสดีครับ สวัสดีครับ เมนูผัดผัดเอียน ผัดเอียน ผัดเอียน มาดูเครื่องแกง เครื่องแกง เครื่องแกง นี่ครับผม นี่ครับโอ้ สุกใกล้สุกนะ เพิ่มไฟแรงนะ เอา <laughs> เพิ่มไฟแรง ปิดแก๊ส เลย เราทำไฟแรงครับผม มาเลยนะครับ ไฟแรงครับ ไฟแรงครับ ครับผม อ่ะมาดูดูนี่ ไฟแรงนะครับ หนักเครื่องเทศนะครับ กันคาว กันคาว นี่ครับผมดูดูใกล้ดูใกล้นะเดี๋ยวเรามีเติมทีเด็ดนะครับ อ่ะสนี่แหละแซ่บแล้วกินเลย เออ ดูนี่ครับผมดูนี่นะ เราต้องผัดด้วยไฟแรงนะครับ แล้วเราก็ ดูนี่นะครับ เราก็จะดับคาวนะครับ เนี่ยเราจะใส่นี่บอแมนครับ ผมดูใกล้ดูใกล้ตากล้องจะเข้าปิดจมูกเนี่ย ตากล้องปิดจมูกนะครับไฟแรงเกินนะครับ <coughs> ไปเรื่อยไป อยู่บ้านของไอ้เนยปะอะไร ตาตากล้องเบิ่งดีได้ไหมล่ะ ไปรถยิงไป อืมตากล้องก็เบิ่งดีได้ไหม เบิ่งอย่างอื่นไหม เติมน้ำไป อืม นะครับไอเสียบกัน เกลือไฟแรงเข้าไปน้ำแห้งเลยนะครับ นะครับ ตามด้วยพริกไทยครับผมใส่แบบเผ็ดร้อนเผ็ดร้อนลงไป เดี๋ยวนะ เติมน้ำลงอีกนิดหน่อยนิดหน่อยเพราะว่ามันไอ ไฟมันแรงนะครับเราจะต้มให้มันเปื่อยอย่างไร เราซอสหอยเราจะเฮ็ดน้ำเยิ้มๆต้องใส่ซอสหอยเยอะๆนะครับ ตามด้วยซอสฝาเขียวนิดหนึ่ง พอน้ำตาล ที่เหลือน้ำตาลกับน้ำปลานะครับ ดูนี่นะครับผม เอาตากล้องไปให้สิกูเห็นขับอะไรเนี่ย เออเห็นไหมครับ เยี่ยมครับ เยี่ยมครับ เรียกเอาควนออกเอานะ อยู่ของนี่อยู่ของนี่ควนไม่มี แล้วก็ผ่อนลงนะครับ พอเอา มาผ่อนลงอีกแล้วบ่ดับอีกแล้วบ่ โอ้เนาะ เสียบเลยดับตั้งแต่เตาแก๊สวันนี้ ไม่ไหวปะ เสียบเติมน้ำตาลเล็กน้อยเติมน้ำตาลเล็กน้อย เอาแค่หวานพอมัน นี่เราไม่เอาหวานมากครับ นิด นิดหน่อยนิดหน่อยนิดหน่อยครับ ครับมัดมัดผงน้ำตาลก่อน นิดหน่อยครับนิดหน่อยเออ นี่ครับผมเบิ่งใกล้ๆเบิ่งใกล้ๆขออนุญาตเปิดแก๊สไหมก่อน นะครับใบใบกะเพรายังไม่ได้ เปิดไฟเปิดแก๊สไหม เสียบอหย่างวะ เอ๊ะโอ้ฮ้อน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  นะครับมันแรงก็ไปเดี๋ยวขอซื้อน้ำนิดนึงนะ อืม ไฟมันแรงเกินไป นี่ไงจะได้มีน้ำ มาเจาะเอาไว้จำนะ เสร็จกระทะหน้าบ้าน เดี๋ยวขอชิมมันก่อนเด้อ อืมน้ำชิม <coughs> อืม พอแล้วผม เผ็ดครับ เอาไปเลยใส่ใบยี่หร่าครับผม อืมของแท้ของแท้ หอม ปิดแก๊สได้นะครับผม เป็นไง เผ็ดคักคนเดียว
ปลายาว
ฮะ <laughs> นี่หยัง
ไก่หรือปลายาว
ปลาเหงา
ใส่ไส้มาให้
ไอ้คมครับ ให้เป็นค่าตัดผมสั้นแต่ว่าผมไม่ได้ตัดหรอกเอาเอี้ยนมาให้นะ ก็เลยได้เป็นเซฟก็เลย โอเค โอ้ยตากว้างก็เลยต้องหั่น กะเพรา ไม่ใช่กะเพราปะ ปลาไหลใบยี่หร่านะครับผม อืม สุดไหมล่ะครับ น้ำไม่ต้องนะ นี่ ของแบบแห้งๆเค็มๆ จำข้าวเหนียวใส่เลยครับกับแกล้ม